นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตณที่แห่งนี้ขอพระหลักของปู่เทพ ทุกๆพระองค์ ที่คอยคุ้มครองดูแลสอดส่อง ไม่ว่าอยู่ไกลอยู่ใกล้ณสถานที่อันสงบ
สวัสดีครับปู่ครับ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี และอภน Channel บ่าวเชียงคาน Channel น้องแนน Channel แล้วก็ วิถีชาวบ้าน
ครับครับ
Channel ครับแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆทุก คน ที่อยู่ทั่วๆไปตาม สถานที่ต่างๆก็ขอขอบพระคุณสถานที่ของปู่เทพ อันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ ได้มาเยี่ยมมายามหลายหลายครั้งหลายหลายหนก็ยังดีเหมือนเดิมยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆแล้วมีอะไรแปลกๆใหม่ๆอยู่ตลอด
อืม
แล้วก็มีสะใภ้ ตลอดเวลานะวันนี้ก็เหมือนกัน สาธุ จะกล่าว หลังจากที่ หวยได้ออกไปแล้ว
ครับ
ของรัฐบาลงวดที่แล้ว วันที่หนึ่งเนาะ วันที่หนึ่งสองห้าหก เจ็ด
หนึ่งธันวาหกเจ็ด
เออหนึ่งธันวาเนาะหนึ่งธันวาหกเจ็ด แล้วก็ตอนนี้ก็คือวันที่เท่าไหร่วันที่สี่
วันนี้วันที่สี่ธันวาหกเจ็ด
วันที่สี่ธันวาหกเจ็ด ตั้งแต่หวยออกมา ก็สามสี่วัน กำหนดที่ได้หวยก็คือวันที่สอง ตั้งใจว่า จะปล่อยไหมหรือไม่ปล่อยหรือยังไง เพราะว่ายังไม่ชัดเจน แต่พอถึงวันที่สาม มาอีก ถึงได้ติดต่อไปถึง อำพล Channel แล้วก็บอกว่าเออมันน่าปล่อยไหม คิดว่าจะไปปล่อยวันที่เก้าหรือไม่ไม่ก็อาจจะเลยไปกว่านั้น แต่ก็ ปล่อยเลยก็ดี ไม่ใช่อะไรหรอกพอดีว่างานมันกำลังเจ้าของงานกำลัง บอกว่าเสร็จทันไหมเสร็จทันไหม ทำห้องน้ำให้เขา ก็เลย ต้องทำเร่งเวลาให้เขาด้วย ทีนี้เข้าความฝันเลยนะ ความฝันก็คือ มันมีรถ รถคล้ายๆรถหกล้อหรือสิบล้อสวยมากเลยไม่เคยเห็นรถสวยมันจะประดับประดาทุกสิ่งทุกอย่าง วิ่งมาจอด วิ่งมาจอดแล้วก็เขาจะถามว่าที่นี่มีที่พักไหม หรือไม่ก็รีสอร์ทอะไรประมาณนี้ ทีนี้ก็มองไปเดินมาแล้วก็ไปมองไปมองไปนี่เห็นเห็นเห็นผู้ชายน่ะนอนห่มผ้าอยู่ มันจะเป็นพักหนึ่ง แล้วก็มีผู้หญิงสองคนนั่งนั่งนั่งข้างๆ ก็บอกว่ามีต้องเข้าไปข้างในนะ ทีนี้เขาถามว่า ถ้าจ้างคนเฝ้ารถเนี่ย เขาจะเอาเท่าไหร่นะ ตอนนั้นก็ไม่ตอบ แต่เขาก็เดินลงจากรถแล้วก็เดินไปที่บ้านเช่า พอเขาได้บ้านเช่าแล้ว พอดีมีคนไปยื่นยื่นก็คือ ยื่นข้อเสนอว่าเออจะเฝ้ารถ เป็นราคาเท่านี้ราคาเท่านั้น เขากำลังเช็คอยู่เช็คว่าเออราคาเท่าไหนดีอะไรยังไง หลังจากเขาเช็คเรียบร้อย เขาหันหน้ามา ไม่ได้ไปหาผู้หญิงคนนั้นหรือไปหาคนคนนั้นที่ที่เขามาก่อน เขาหันหน้ามาแล้วก็ยกสองนิ้วอย่างนี้เลย
อืม
ยกอย่างเงี้ย
สอง
ก็เลยบอกพอพอมองหน้าเขา สองศูนย์ใช่ไหม ยี่สิบก็เอา ก็สะดุ้งตื่น เนี่ยสั้นได้ใจความ ยี่สิบก็เอาแต่เมื่อคืนนี้ มาฝันอีก มันเหมือนกับ มีคนนอนหัวเราะอยู่ แล้วมีคล้ายๆเป็นพระขันแบบนี้ เป็นพระขันแบบนี้นะ แต่แต่จะเป็นสีสีเหมือนเหล็กไหล ยาวประมาณเนี้ย แล้วเขาให้ มีผู้ชายเข้าไปจับมันจะแดงแล้วก็ไหม้มือ แดงลุกไหม้มือผู้หญิงเข้าไปจับก็ไหม้มือไม่มีใครจับได้ไอ้คนที่นอนอยู่ก็หัวเราะ ฮ่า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 ไม่มีใครจะฆ่าข้าได้
อืม
เขาว่างี้ไม่มีใครจะเอาชนะข้าได้ พอดีนั่งอยู่ ดูว่าทุกคนหมดแล้วไม่มีใครทำได้คือมันมันแดงขึ้นเลยแดงขึ้นแล้วก็เป็นลุกเป็นไฟไหม้มือ ก็เลยตัดสินใจว่า ปู ถ้าจะตายเพราะดาบเล่มนี้ก็ขอตาย นึกอย่างเงี้ย จะขอจับดู ว่าจะเป็นยังไง เสร็จแล้วก็เดินลุกขึ้นแล้วก็ไปไปไหว้แล้วก็อธิษฐานพออธิษฐานปุ๊บก็ ตัดสินใจคือไม่จะไม่ปล่อยจะไม่ยังไงไม่ปล่อย ปุ๊บ เย็นเยือกยกขึ้นอย่างนี้เลย ไม่มีอะไรเลยไม่มีแสงไม่มีอะไรเสร็จแล้วก็เดินไปหาคนที่มันหัวเราะจี้ตรงเนี้ย ยาวๆจี้กำลังจะกระแทกหมายความว่าจะกระแทกสองมือเอาให้ทะลุเลย หัวเราะดีนัก สะดุ้งตื่นก่อน เป็นฝันดี มันเหมือนมีอะไรดีๆอยู่ด้วย ตั้งแต่เข้ามาที่นี่ ตั้งแต่เที่ยวไปเที่ยวมาแล้วก็มานอนอยู่ที่นี่ก็มีอะไรดีๆเข้ามาตลอด ถึงได้บอกว่าเออคงจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างและอะไรๆมันก็คงจะดีขึ้น งวดนี้ ก็คงจะปล่อยสองศูนย์ศูนย์สอง หางเดียว
ตัวเดียวเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
มันปู่เขียนใส่กระดาษนี้ก็ได้ครับ ปู่เขียนให้กับมือเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
เป็นตัวนี้นะครับ สองศูนย์
เม็ดเดียวเลยครับปู่
เม็ดเดียว
อืม
เพราะ
ตรง
เพราะว่าที่บอกว่าเม็ดเดียว เมื่อคืนนี้ แม่บ้าน พูดง่ายๆว่า เขาก็ฝัน ฝันเห็นตัวเดียวกัน เขาบอกว่าสองศูนย์
อืม โอ้
แต่สามตัวจะไม่เปิดเผยเพราะมันยังไม่ชัดเจน มันมีอยู่แล้วแต่ยังไม่ชัดเจนต้องรอไว้ก่อนรอให้มันชัดเจนกว่านี้คือ พูดง่ายๆว่า มันอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งที่ห่มผ้านั่นแหละแล้วก็ผู้หญิงสองคน มันอยู่ในนั้น แต่ยังไม่ตี เพราะว่า อ่า มันเหมือนกับ เอาตัวนี้ไปก่อน เอาไปชิมเป็นน้ำย่อย เอาไปขบคิด ก็มีแค่นี้หางเดียว
เตรียมแคปเลยครับพี่น้องครับ ของตัวเม็ดเดียว สองศูนย์ศูนย์สอง เฮียพ่นยังทำกันนี้ครับ
ปู่ก็สรุปให้แล้วนะคือว่าเป็นความฝัน
นายแน่มากสองศูนย์เม็ดเดียว
สองศูนย์เม็ดเดียว
สองศูนย์เม็ดเดียว
วางหัวในเด้อนายแน่มากสองศูนย์เม็ดเดียว
ฝากขอบคุณฝากขอบคุณ
ปู่แก้วมั่นใจเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เด็ดขาดมากนะครับสองศูนย์เม็ดเดียว
ขอบคุณ ฝากขอบคุณคุณคุณมากเลยค่ะ
มาทางไหน
ฝากขอบคุณทางขอนแก่น
อยากจะติดต่อปู
อ่ะโอเคครับปู่
ปู่แก้วโดยตรงเบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างล่างนะครับพี่น้องครับ เอาโอเคครับท่าน
โอเค
แล้วขอฝากขอบคุณ เอฟ ซี ที่ส่ง ปัจจัยหรือเงินมา เพื่อช่วย ในการทำบุญ หรือ ไปซื้ออุปกรณ์หรือเครื่องไหว้ในวันที่น่าจะเป็นวันที่เก้าเนาะ วันที่เก้าก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทางขอนแก่นหรือหลายๆที่หลายๆทางที่ได้ ได้โชค ได้ รางวัล ท้ายนี้ก็คงไม่มีอะไร
ครับ
ก็ขอ สรุป ยังไงยังไงก็เอาหางเดียวนี่แหละ เพราะว่าท่านให้แค่นี้ คือสองศูนย์ เน้นๆแต่อย่าลืมนะล่ะ ไปแล้วถ้าไม่กลับอยู่ทางบ้านเขาจะเป็นห่วง
ตับแตก
ไปแล้วกลับด้วย และขอ อวยพรให้ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ ที่อยู่ทางบ้าน จงมีแต่ความสุขความเจริญสมหวัง ดังตั้งใจทุกประการและ ขออวยพรให้ อำบล channel ทองแนน channel บ่าวจังคลาน channel วิถีชาวบ้าน channel เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างคิด
สาธุ
สิ่งไหนก็ได้สิ่งนั้น สาธุ
สาธุ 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 ครับที่นี่วิถีชาวบ้านขอขอบคุณ ปู่แก้วมรกตนะครับพี่น้องครับที่มาให้แนวทางการเสี่ยงโชคงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามาไลค์เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์ไปถูกซับตัวตรงๆขอบคุณครับ